สวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม อันนี้ก็วันที่ 20 มกรานะครับผมเนาะ67 ครับผมพศ67 ครับผมก็2004ครับผม2024ก็มารีวิวเช่นเคยครับผม ให้ FC ได้ดูครับผม ก็ขอบคุณนะผมนะ FC ที่สนับสนุนกันเข้ามาครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ฝากขอบคุณครับผม ไปเที่ยว ฝั่งลาวครับผม แล้วก็ ลงหนองบัวลำพูครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผม ที่โทรมาคุยแล้วก็ มาถามข่าวครับผม ดีใจครับผม FC ก็สามารถพูดคุยกันได้ครับผม ทุกท่านเลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับผม FC ทุกท่าน ก็สอบถามได้ครับผม 0854653068 ครับผม ทางไลน์ครับผม ไม่มี ID เพิ่มได้เลยครับผม โทรก็เบอร์นี้ครับผม 0854653068 ครับผม อันนี้ก็เป็นเกาะข้างครับผม เกาะข้างครับผม ของบินหลา นกขอดนกแทดก็ได้ครับผม นกบ้านเราเนาะ เป็นไม้ผสมเหล็กครับผม อันนี้เกาะข้างครับผมสำหรับที่ FC ไม่เอานกออกจากกรงครับผมนี่ก็ไปแขวนด้านข้างแล้วก็ ดักเลยครับผม ก็ใช้งานง่ายๆครับผม รีวิวไว้ให้ชมอยู่ครับผม เกาะข้าง อันนี้ก็มีผีเสื้อครับผมผีเสื้อ15หลักครับผม15หลัก15หลักนี่จะอยู่ที่30บ่วงครับผม30บ่วงก็คือ30ตาครับผม ปักรอบไก่ได้เลยครับผม15หลักนะ15หลักนี่คือรอบไก่ได้เลยครับผม15หลัก หลักทองแดงครับผม ตัวนี้ก็ห่วงกลมครับผมเนี่ยมันจะอยู่ทรงครับผมมันไม่งอไม่อะไรหรอกเพราะว่าแล้วแต่ FC ครับผมบางทีท่านก็ใส่ชอบใส่ลังเก็บ ใส่ก็ใส่ได้ครับผม ถามได้ครับผม15หลัก15หลักก็คือตัวนี้ครับผมหลักทองแดง15หลัก สายก็จะปล่อยยาวๆครับผมเวลาเก็บมันจะไม่ยุ่งไม่พันกัน สายก็จะเป็น สาย PE แบบแข็งครับผม คล้ายๆเชือก สร้อยพระครับผมสายลมประมาณนี้ครับผม15หลัก แล้วก็30บ่วงครับผม15หลักก็จะเป็น30บ่วงเพราะว่ามันเป็นผีเสื้อเนาะครับเนาะ ผีเสื้อ ตามนี้แล้วครับผม แบบไม่มีรังเก็บครับผม FC ไม่ชอบรังเก็บครับผม ใช้ง่ายเก็บง่ายครับผม เดินผ่านก็ติด FC บอกว่าเดินผ่านก็ติดครับผม ต่อคืนทางก็จะเป็น 15 หลักครับผม เชือกเส้นใหญ่เชือกไนลอนเบอร์ 60 เหมือนเดิมครับผม รีวิวให้ชม พอจะแกะง่ายครับผม เวลาโดนหนักๆมันก็จะไม่ขาดเนาะ อันนี้คือปักทางไก่ครับผม เวลาไก่มันวนครับผม 15 หลัก เราก็อ่านทางไว้ว่ามันจะเดินไปตรงไหนก็วนอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดมันไม่เข้าตีก็ใช้ตัวนี้ครับผม 15 หลัก คือปักวนไก่มันวนเข้าครับผม นะมันไม่เข้าตี ประมาณนี้ก็คืนทางครับผมเขาเรียกคืนทาง ก็ห่วงกลมครับผม อยู่ประมาณนี้ครับผม ห่วงสแตนเลสครับผม แข็งสองรอบครับผม ไม่มีอ้าไม่มีหลุดครับผม มีแต่ขาดอย่างเดียวนอกจากเอ็นขาดครับผม ให้หลุดไม่หลุดครับผมตะขอตัวนี้สาย PE ก็นี่ครับผมต่อไปเอ็นก็ หักเอ็นพับก็แล้วก็พันครับผมพันรอบเลย อันนี้ก็ FC จะเอาไปทำเองครับผม อันนี้ก็ตีเกลียวให้เรียบร้อยครับผม สามารถทำเองได้ครับผม มีคลิปรีวิวการทำคืนให้ชมอยู่ครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ครับผม ก็รีวิวให้ชมครับผม เช้านี้ครับผม เช้าเช้าครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนา โอเคครับผมฝากทิ้งท้ายครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆโชคๆมันๆเงินทองเช่นเคยครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ